สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนาภาเพชรน้ำดีนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาสอนวิธีการใช้ smart board นะคะ อย่างแรกเลยก็คือดิฉันจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้การดูซอสนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกคือ Magic Info S นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับภาพพื้นหลังที่แสดง skill ของการใช้ smart board smart board นะคะ ส่วน เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้สำหรับเวลาที่เราต้องการจะต่อจาก ใช้ smart board โดยตรงเลย ก็คือเราสามารถจะกดสัมผัสหน้าจอได้นะคะ อันที่สามคือ พี ซี พี ซี นะคะคือการต่อจาก smart board กับคอมนะคะเข้าด้วยกัน และอันสุดท้ายนะคะคือ Screen Mirroring ตัวนี้นะคะคือการใช้ option จากโทรศัพท์มือถือกับ smart board ต่อเข้าด้วยกันนะคะ ทีนี้นะคะเราจะลองมาดูโปรแกรมนะคะ ซึ่งที่ฉันจะนำเสนอคือโปรแกรมโปรแกรม Magic ไอ ดับเบิลยู บี นะคะ รอสักครู่นะคะ ที่ฉันจะมาสอนอันแรกนะคะ คือการเพิ่มขนาดของตัวปากกานะคะ ไปที่ปากกาตัวนี้เลยนะคะ จะมีคำว่า thickness ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปคำว่า thickness นะคะ และเราสามารถลดหรือเพิ่มขนาดของตัว thickness นี้ได้ ตัวนี้จะเป็นตัวหัวปากกานะคะ ถ้าเกิดว่าเราลดลงไปต่ำสุดปุ๊บ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นเล็กนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไปที่สูงสุด จะเป็นเส้นใหญ่อย่างนี้นะคะ ต่อไปคือการใส่ เอ่อเป็นตัวนาฬิกาจับเวลานะคะ ให้เราไปที่จุดๆตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเห็นตรงนี้นะคะที่เป็นรูปนาฬิกาสังเกตง่ายๆเลย คลิกเข้าไปค่ะ นี่คือนาฬิกาจับเวลานะคะ เราสามารถกดเริ่มจับเวลาได้ และกดหยุดได้ หรือสามารถกดลบได้ค่ะ เท่านี้นะคะดิฉันก็ขอจบการนำเสนอ smart board Skill เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ